นิทาน หูยาวเล่าเรื่อง วันนี้เสนอตอน อยู่ป.1 แล้ว
ทุกคน หูยาวและเพื่อนๆ เป็นพี่ป.1 กันแล้วนะ โรงเรียนประถมใจดีเป็นชื่อโรงเรียนใหม่ของเรา หูยาวว่าต้องมีเรื่องสนุกๆที่โรงเรียนนี้แน่ๆเลย
เมื่อหูยาวและเพื่อนๆเป็นพี่ป.1 แล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร จะปรับตัวกันได้ไหม ติดตามรับฟังได้ในนิทานหูยาวเล่าเรื่อง ตอนอยู่ป.1 แล้ว ทาง Thai PBS Podcast
สามสี นี่เราอยู่ป.1 กันแล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่สามสีเนี่ยชอบชอบได้ใส่ชุดใหม่ด้วยนะหูยาวเมียว
หูยาวก็ชอบ แต่ว่าเนี่ยใกล้เวลาที่ต้องเข้าแถวแล้ว เราไปเข้าแถวกันเถอะ
หูยาวกับสามสีและเพื่อนๆที่ย้ายมาจากโรงเรียนอนุบาลร่าเริงไปเข้าแถวเคารพธงชาติกันที่สนามของโรงเรียนประถมใจดีก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้าห้องเรียน เด็กๆเรียนและเล่นกันอย่างสนุกสนานแต่หลังพักเที่ยงเพื่อนๆกลับเข้าห้องเรียนกันหมดแล้วแต่ไม่มีใครเห็นสามสีเลย หูยาวตัวนุ่มและเพื่อนๆเริ่มมองหาสามสีที่หายตัวไป
พวกเราใครเห็นสามสีบ้าง
ตัวนุ่มเห็นสามสีนั่งกินข้าวอยู่ที่โรงอาหารนะ แต่เอ๊ะ หายไปตอนไหนล่ะเนี่ย ก็นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันนะ
หรือว่าสามสีจะหนีกลับบ้านไปแล้วอะ
หนีกลับบ้านเลยเหรอ หรือว่าสามสี ตัวนุ่มว่าสามสีอาจจะหลงทาง หาทางกลับเข้าห้องเรียนไม่ได้
หลงทางเลยเหรอ ไปอยู่ไหนนะสามสี เป็นห่วงแล้วนะ ตัวนุ่ม เราไปตามหาสามสีกันเถอะ
ได้ได้ เดี๋ยวตัวนุ่มไปด้วย
แล้วถ้าหาไม่เจอจริงๆนะ เราค่อยไปบอกครูตาโตกัน
ตัวนุ่มกับหูยาวถามเพื่อนๆถึงสามสี แต่ไม่มีใครเห็นสามสีเลย
หาจนทั่วแล้ว ลองไปดูที่ห้องสมุดกันไหม เผื่อสามสีจะไปอ่านหนังสือ
สามสีเนี่ยนะอ่านหนังสือ ไปดูก็ได้
แล้วเพื่อนๆก็เจอสามสีกำลังนอนหลับปุ๋ยอยู่ใต้โต๊ะที่มุมหนังสือนิทาน
โธ่มาหลับอยู่ที่นี่เองสามสี
สามสี ตื่นได้แล้วนะ เราเป็นพี่ป.1 แล้ว ต้องเข้าเรียนแล้ว มันนอนอยู่แบบนี้ได้ยังไง
ก็สามสีเหนื่อยนี่นา เราก็อยากนอนกลางวันด้วย
พวกเราโตแล้ว ไม่ต้องนอนกลางวันแล้ว ลุกขึ้นได้แล้วสามสี
สามสียังบิดขี้เกียจไปมาไม่ยอมลุกทันที
สามสี เรากลับไปที่ห้องเรียนกันเถอะ ใกล้ถึงเวลาเข้าเรียนตอนบ่ายแล้วนะ
กลับก็ได้ แต่ทำไม เรียนป.1 ละเขาไม่ให้นอนกลางวัน สามสีอยากกลับไปอยู่อนุบาลอีกจังเลย
เลิกบ่นได้แล้วสามสี กลับห้องเรียนกันดีกว่า เดี๋ยวต้องเรียนวิชาต่อไปแล้วนะ
ไปไปสามสีไปกันเถอะ อย่าไปเรียนอนุบาลอีกรอบนึงเลยเหนื่อย
สามสีจะปรับตัวให้เป็นพี่ป.1 ได้ยังไงบ้าง ติดตามรับฟัง นิทานหูยาวเล่าเรื่องได้ทาง Thai PBS Podcast นะครับ